เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้พ่ายแพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ ผู้ละทั้งความชนะและความพ่ายแพ้ได้แล้ว มีใจสงบ ย่อมนอนเป็นสุข
อย่าแพ้ใจห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง เราก็ยังอยู่ที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยนะคะ เพราะว่าการสนทนากับท่านกรรมการมูลนิธิคุณไพโรจน์สิงห์บันนั้นยังติดค้างติดข้องกันอยู่ในส่วนของการสนับสนุนโครงการทรงจำพระปาติโมกข์ไปพบกับคุณไพโรจน์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณไพโรจน์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ จากการที่ทางมูลนิธิได้เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมโครงการท่องจำพระปาติโมกข์ ซึ่งมีชื่อเต็มๆว่าโครงการทรงจำพระปาติโมกข์ในอริยวิถีเพื่อเป็นบาทฐานสู่การเจริญมรรคได้เข้าไปร่วมและได้พบอะไรบ้างคะ
จากที่ ที่เรารู้ว่าสถานะของของงานที่เราพึงกระทำในงานบทบาทของงานพระศาสนาเนี่ยในฐานะฆราวาสหรือในฐานะของอุบาสิกาอุบาสกเนี่ยพึงทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระก็จริงพระแต่ท่านทำเองไม่ได้ท่านทำโดยลำพังไม่ได้มันต้องเกี่ยวเนื่องกันมันเป็นเหตุปัจจัยด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นั้นโจทย์สำคัญของเรื่องนี้ หัวใจสำคัญก็คือ การการมีส่วนร่วมหรือการถวายงานพระ
ค่ะ
นะครับ เราได้รับคำหลักคิดจากท่านชยสาโร
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา ชาวต่างชาติที่มีบทบาทอย่างสูงยิ่งในการเผยแพร่พระศาสนาท่านบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความเป็นพระเนี่ยอยู่ที่พระวินัย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่อยู่ที่องค์ธรรม ไม่ใช่ว่ารู้ธรรมเยอะแล้วเป็นพระ
อืม ค่ะ
นะความเป็นพระอยู่ที่พระวินัยนั้นเพราะว่าโจทย์โจทย์นี้สำคัญมาก
อืม ค่ะ
นั้น ที่เราเห็นความวุ่นวายหลายเรื่องเนี่ยเราก็คิดว่าหรือว่าเรายังไม่ได้ชัดกันทั้งพระวินัย
ค่ะ
ความรู้ในเรื่องของพระวินัยของพระท่าน ท่านที่จริงท่านมีการสวดปาฏิโมกข์กันทุกสิบห้าวัน
ค่ะ
นะครับการ สาธยายธรรมการสวด
ท่านทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้วแต่ ความความต่อเนื่องหลายวัดอาจจะมีน้อยนะครับเพราะว่าด้วยข้อจำกัดสิ่งนี้ถ้ามีการยายการสวดกันการศึกษากันอย่างจริงจัง
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นการสร้างพระ
อืมเราก็เห็นความสำคัญตรงนี้
สร้างความเข้มแข็งใช่
ซึ่งที่คุณไพโรจน์พูดบอกว่าท่านอาจารย์ชยสาโรได้กล่าวว่าความเป็นพระอยู่ที่พระวินัยเนี่ย ฟังตอนแรกก็งงๆนิดๆ แต่พอคิดตามนี่ใช่จริงๆนะคะ เพราะว่าในส่วนของพระธรรม คนอย่างฆราวาสนี่ก็เข้าถึงได้
ก็ก็รู้ได้ครับ
แต่ว่าวินัยสงฆ์นี่เราไม่ต้องค่ะ
ใช่ ทีนี้บทบาท เรื่องของ การ ทรงจำพระปาฏิโมกข์หรือการสวดท่องพระปาฏิโมกข์เนี่ยถึงจะเป็นแค่แค่เรื่องของพระนะเป็นบทบาทของพระอย่างเดียวแต่
ค่ะ
การที่พระท่านจะมีมีปัจจัยหรือมีเหตุปัจจัยเพียงพอที่ท่านจะได้ศึกษาแล้ว
ค่ะ
ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยมันต้องมีการสนับสนุน
ค่ะ
นะครับท่านต้องไป อยู่ด้วยกันไป มีสังฆะร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
ร่วมอบรมร่วมท่องกันเนี่ยเป็นหกเดือนนะครับกว่าจะกว่าจะท่องได้
ใช่ ค่ะ
เนี่ยเราทำมาสามรุ่น
ค่ะ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นมาเนี่ยผ่านมาสามรุ่นก็ได้ ผลสัมฤทธิ์สี่สิบรูป
ค่ะ
ที่ทรงจำได้แล้วสามารถขึ้นท่อง ขึ้นปาฏิโมกข์ได้อันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ค่ะ
มีความเข้มแข็งของโครงการผมได้ไปร่วม ถวายงานแล้วก็ได้ไป วัน รุ่นที่สามที่ท่านสำสำเร็จสำเร็จโครงการแล้วท่านก็ไปถวายรายงานท่านชยสาโรที่อาสมชนะมาแล้วก็ท่านก็
ค่ะ อ๋อ
ลงปาฏิโมกข์โดยพระ ที่ไปจบโครงการนี้
ค่ะ
ซึ่งบวชได้แค่พรรษาเดียว
ค่ะอ๋อ
แล้วท่องจำได้ทรงจำได้แล้วท่านขึ้นท่องโอ้เป็นอะไรที่
โอ้ค่ะ
มีพลังศรัทธาอย่างสูงยิ่ง
ค่ะ
นะครับในฐานะที่ผมอยู่ในวงการพระศาสนามา ขนาดไปเจออย่างนี้นะครับเกิดพลังศรัทธามาก
ค่ะ
นะครับอย่างนั้นเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ไปท้อกับเรื่องที่เราเห็นทางโลกนะครับในใน
อืม แล้วเศร้าหมอง
ใช่เรื่องเรื่องพวกนี้มันมันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องปกตินะครับทางโลกมันก็ไหลไปนะครับมีข่าวอะไรที่กระทบกระเทือนศรัทธาเราก็เป็นเป็นเรื่องปกติแต่หัวใจสำคัญคือถ้าแม่นในพระวินัยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้ปฏิบัติเองท่านแม่นในพระวินัยท่านก็จะเข้มแข็งเองเราเองเรามีผู้สนับสนุนเราก็ต้อง
ค่ะ
ให้พลังศรัทธากับท่าน
ค่ะ
นะครับเสริมศรัทธากับท่านแล้วเราเราถึงจะดึงดึงศรัทธานั้นกลับมาสังคมแห่งพระเนี่ยผมว่าสร้างพระสร้างคนสร้างสังคมถึงจะสร้างความเข้มแข็งของพระศาสนากลับคืนมา
อืม ค่ะ อ๋อค่ะแหมคิดตามแล้วเข้าใจเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่พูดจริงๆจำเป็นมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อเรามีพระเยอะอะ
อือฮึ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เราเห็นพระเหลืองเราก็อยากพึ่งพระแหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่เพราะมีการจัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับท่านด้วยเนี่ยเป็นชื่นใจไหมคะไปเห็นแล้วรู้สึกว่า
อืมครับ อืมผมว่า น่าจะเป็นหนึ่งโครงการที่เป็น core business ถ้าพูดภาษาทางทางโลกปัจจุบันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือหมายถึงว่าเป็นหนึ่งโครงการเป้าหมายสำคัญ
ค่ะ
เป้าหมายหลักเลยของงานพระศาสนาเป็นแก่นแกนของโครงการพระศาสนาเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับการทำบุญสูงสุดเนี่ยที่สูงสุดยิ่งเลยก็คือการสร้างพระนี่แหละครับ
เป็นแกน ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
แต่อันนี้คือไม่ใช่สร้างสร้างพระพุทธรูปพระเครื่องนะครับแต่เราสร้างพระ
ไม่ใช่สร้างพระเครื่อง <laughs> ค่ะ พระที่มีเนื้อหนังเนี่ยนะคะที่สามารถไปทำอะไรต่อได้เยอะแยะ
ตัวตัวเป็นๆเลยนะครับเป็นผู้ ชายที่ไปเผยแพร่พระศาสนาต่อได้อันนี้เป็นโครงการได้บุญได้บุญอย่างยิ่งเลยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมสนับสนุนกันก็คือถ้าใครมีแรงก็ช่วยแรง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วยสติปัญญาได้เพราะนี่ออกแบบของงานอาสาของสวนโมกข์กรุงเทพนี้เราออกแบบเป็นงานธรรมภาคีหรือผู้มีส่วนร่วมในธรรมนะครับท่านมีส่วนร่วมได้ทั้งในเรื่องของ
ค่ะ
แรงกายแรงใจแรงปัญญาหรือแรงทุนถ้าท่านมีทุนก็สนับสนุนผ่านทุนก็ได้นะครับโดย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เปิดช่องทางของการทำบุญเนี่ย เราแบบทุกวันนี้ง่ายมากนะครับโครงการเราเข้าโปรแกรมของปันบุญนะครับของ
ค่ะ
ที ที บี
ค่ะ
นะครับโครงการนี้อยู่ในโครงการปันบุญด้วยก็สามารถสนับสนุนผ่านโครงการนี้ได้
อ๋อ แล้วระ ระบุไปเลยในปันบุญได้ไหมคะว่าอยากทำโครงการนี้
ใช่ใช่ คีย์เข้าไปเลยครับคำว่าโครงการทรงจำพระปาติโมกข์ก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็เขาก็ให้ทำบุญกับโครงการนี้เลยใช่ครับ
ค่ะ เอาแค่สั้นๆนี้ก็ได้มีโครงการเดียวแน่นอน
เเรามีในนั้นมีหลายโครงการของสวนโมกข์
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะหมายความว่าเอาแค่ว่าท่องจำทรงจำพระปาติโมกข์ก็ไม่ผิดโครงการ
ใช่ไม่ผิดเลยครับ
นี้เพราะว่าโครงการทรงจำมีโครงการเดียวอยู่ในนั้น
โครงการเดียวในนั้น
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าถ้าเรา รักพระพุทธศาสนา ใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่
ครับ
ตัวตนของพระคือพระวินัย
ครับ
ก็สามารถที่จะส่งเสริมได้หลาย คือจะว่าหลายช่องทางก็ไม่ได้ แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่งที่จะส่งเสริม
มีสักสองสามเรื่องที่อยากจะนำเรียนนะครับแล้วอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่เป็นผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ยผมว่าเรื่องที่หนึ่งนี้ในฐานะพุทธบริษัทนะครับทั้งในนามบุคคลและนามองค์กรนะครับเราก็
ค่ะ ค่ะ
พึงสร้างความเข้มแข็ง
ค่ะ
ของการพระศาสนาด้วยกันตามบทบาทหน้าที่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำหน้าที่ของตนของตนนะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้สังคมนี้มีความสงบสุขมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของ การ ร่วมกัน
ค่ะ
หรือการแชร์ริ่งกันนะครับที่อาจารย์พุทธทาสมีปฏิญาณสามข้อก็คือข้อที่หนึ่งเข้าถึงหัวใจศาสนาของตนของตนหรือความเชื่อของตนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับข้อแรกที่ผมว่าข้อที่สองคือการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
ค่ะ
การสร้างความเข้าใจคือเชื่อว่าสังคมทุกวันนี้มีหลายลัทธิหลายความเชื่อหลายวิธีการปฏิบัติเพื่อทุกคนก็คือต้องการความสุขร่วมกันนั่นแหละแต่เราต้องมาแชร์กันมาร่วมกันที่นี่เราไม่ได้ปิดเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พุทธแบบเถรวาทหรือพุทธแบบอาจารย์พุทธทาส
ค่ะ
เราเป็นสวนโมกนะครับ โมกขะหรือสวนสวนแห่งความหลุดพ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเราต้องการทุกคนให้เข้ามาถึงความสงบสุขด้วยกัน
หมายถึงภายใต้ร่มแห่งพระพุทธศาสนาเปิดรับทั้งหมด
ใช่ ใช่ ภายใต้ร่มแห่ง สันติสุขสันติภาพ
สันติสุขโอ้งั้นแสดงว่าความเชื่ออย่างอื่นด้วย
ครับ ใช่ใช่ ก็คือเราก็มีทั้งแนวคิดทางด้านเซนมหายานเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมกันดังนั้นการแลกเปลี่ยนการแชร์ริ่งกันการ การพูดถึงหัวใจร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางที่สองส่วนเรื่องที่สามเนี่ยที่เราประสบปัญหาอยู่ทุกวันนี้ที่เราพบในเรื่องของ
ค่ะ
ไม่ว่าสังคมแห่งวัตถุที่มันกำลังกำลัง เร็วและแรงแล้วนำพาพวกเราไปไกลเนี่ยเราอาจจะมาตั้งสติด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่สติสเปซที่มีโครงการหนึ่งของสวนโมกข์กรุงเทพก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเราก็ลองมาระลึกด้วยกันว่าเราจะมาตั้งสติแล้วทบทวนว่าเราควร อยู่กับสังคมโลกที่มันรุนแรง แล้วที่อาจารย์พุทธาใช้คำว่าถอยห่างจากวัตถุนิยมแค่ไหนอย่างไรลองมาร่วม
ค่ะ
ตั้งสติด้วยกันเพื่อก้าวไปในสังคมที่มันรุนแรงแล้วก็
อืม
เชี่ยวกรากตรงตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
แม้ก็เรียกว่าได้มองเห็นโอกาสดีๆอะไรเยอะเลยนะคะจากการที่ได้ฟังคุณไพโรจน์ได้บอกเราว่ากิจกรรมที่ทางหอจดหมายเหตุได้กระทำอยู่สามารถจะช่วยให้พวกเรานั้นจะว่าไปก็ปลายทางคือสันติสุขของทุกๆคนแล้วก็ยังเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นๆด้วยถ้ามันเกิดจากเรามันก็เผื่อแผ่ไปได้วันนี้ขอบคุณคุณไพโรจน์มากเลยนะคะค่ะท่านผู้ชมคะและนี่ก็คือรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะที่นำพาเอาความหวังในชีวิตมาให้เราได้รู้ว่าอ๋อมีความหวังอยู่ตรงนี้อย่างนี้ยังไม่สิ้นหวังกันไว้พบกันใหม่นะคะกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังในตอนต่อไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจ